สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะนะจะเห็นว่าต้นมังคุด นะมีพืชชนิดหนึ่ง นะดิฉันเองก็ไม่รู้จักนะคะว่ามันเป็นพืช ชื่อว่าอะไรนะคะ แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นตระกูลเดียวกับกาฝากนะคะ นะเจ้าต้นนี้เนี่ยมันร้ายมากนะคะ นะลักษณะของ ใบ ของลำต้นนะคะ นะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะก็คือจะเป็นเถาขึ้นมานะลำต้นเนี่ยจะอวบน้ำมากนะคะ นะแล้วก็ มีใบนะคะ ลักษณะของเขาก็จะเป็น ช่อนะคะ ใบเป็นช่อ นะแล้วก็เป็นพวงยาวห้อยระย้าลงมานะคะ นะมัน เกาะ ต้นมังคุดนะไต่ขึ้นถึงยอดเลยนะคะ แล้วผลจากการที่ มันไต่นะคะไต่ขึ้นไปเกาะ นะมันจะดูดเอา เหมือนกับมันจะกิน นะผิว นอกของต้นมังคุดนะคะ ทำให้ต้นมังคุดต้นนี้นะไม่มี เปลือกนะคะ ไม่มีเปลือกไม่มี ตะไคร่น้ำ นะไม่มีมด นะไม่มี ตัวตะไคร่น้ำที่จะช่วยทำความชื้นหรือรักษาความชื้นให้กับต้นมังคุดนะคะทำให้ต้นมังคุดนะไม่เจริญเติบโต นะงอกงามเท่าที่ควรนะคะ นะก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นต้นไม้ชนิดใดนะคะ นะแต่ลักษณะการ ดำรงชีพของมันนั้นก็ดูแล้วน่าจะเป็นกาฝากนะคะ นะคล้ายกับกาฝาก อีกอย่างหนึ่งนะคะนะก็คือ เป็นกล้วยไม้ป่านะคะนะ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นดอกสีขาวๆ แต่ว่าถ้าดูแล้ว มันจะเกาะกิ่ง มังคุดนะคะ เนี่ยนะ สังเกตนะคะ รากของมันเนี่ยจะยาว นะ แล้วมันก็จะดูดเอา น้ำเลี้ยง ดูดเอาความชื้น นะที่อยู่บนผิวต้นมังคุดไปนะคะ นะซึ่งถือว่า เป็นศัตรูของ ต้นมังคุด นะ พืชอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ ตอนเด็กๆนะพ่อบอกว่ามันชื่อเกล็ดนาคราชนะคะ นะมันจะเกาะ นะไต่เกาะเป็น มีรากนะคะ เจาะ ผิวเปลือกของต้นมังคุดนะคะแล้วก็ถ้าหากว่ามันเจริญเติบโตไปถึงปลายยอดนะคะ มันก็จะนะคลุม ปลายยอดทำให้ยอดมังคุดเนี่ยเหี่ยวเฉา และทั้งกิ่งนะคะ มันก็จะตายลงไปได้นะคะ นะเพราะฉะนั้น นะจะต้องถ้าเห็นเนี่ยจะต้องรีบกำจัดออกนะคะ ไม่เช่นนั้นมันก็จะลุกลามไปเหมือนกับ ต้นนี้นะคะ เหมือนกับต้นนี้ เหมือนกับต้นนี้นะคะ นะซึ่ง กิ่งไม่สามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นะอันนี้ที่มันเป็นเยอะนี่เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก็ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่มันเท่าที่ควรนะคะ นะ ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ มีต้น ไม้ คล้ายเถาที่เหมือนกับ กาฝากนะคะ ก็จะขึ้น ก็คือแบบนี้นะคะ อันนี้เขายังเล็กๆอยู่นะคะ เวลาเราแกะออกนะคะจะต้องลำต้นเขาจะเหนียวมากนะคะนะต้องรีบดึงออกนะคะ ต้องรีบดึงออก นะ ถ้าหากว่าดูแลเอาใจใส่ดีๆนะคะ พวก ต้นไม้พวกนี้ แต่ว่า มันอาจจะเป็น กับพื้นที่ด้วยนะคะเป็นแต่ละพื้นที่ นะสำหรับในสวนเนี่ย นะเมื่อก่อนเนี่ย นะยังเป็นสวนรวมอยู่ นะก็ไม่มีใคร ได้มาดูแลเอาใจใส่ นะคะ เท่าที่ควร เพราะนั้นมันก็เลย ทำให้ พืชนะที่เราเรียกว่า คือน่าจะเป็นกาฝากนะคะ ประเภทเดียวกับกาฝาก นะทำให้ต้นไม้ ของเราไม่เจริญงอกงามนะคะ อันนี้มีเฟิร์นข้าหลวงอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาวิธีการเอาเฟิร์นข้าหลวงลงมานะคะ นะ เดี๋ยวจะ ค่อยเอามาจัดสวน นะคะ ต่อไป นะ อันนี้เดี๋ยว ก็จะ ใช้ เลื่อยนะคะ ใช้เลื่อย ซึ่ง